สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องลุงกับป้า
ณ กาลครั้งหนึ่ง ในดินแดนที่ความรักงดงาม พอๆกับความเศร้า มีเรื่องเล่าที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของตำนานรักไทยโบราณ ที่ซึ่งทุกเสียงเล่าจะพาคุณย้อนสู่ห้วงเวลาที่ความรักยังบริสุทธิ์ และคำสัญญายังศักดิ์สิทธิ์เหนือทุกสิ่ง คำสาบานแห่งบึงโขงหลง ตำนานนางบัวแก้วกับเจ้าชายยศวรรค์ เสียงลมยามค่ำพัดผ่านยอดไม้ริมบึง กวาดกลิ่นดินชื้นและกลิ่นดอกบัวป่ามาแตะปลายจมูก ดวงจันทร์กลมโตลอยขึ้นเหนือผืนน้ำเงียบสงัด และแสงสีเงินสะท้อนกับคลื่นเล็กๆ ที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างช้าๆ ละมุนละไม เหมือนเสียงลมหายใจของบึงเก่าแก่ ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ บางคนเชื่อว่าในคืนเช่นนี้ หากยืนนิ่งพอและหลับตา จะได้ยินเสียงขลุ่ยเบาๆ ดังลอดขึ้นมาจากก้นน้ำ เสียงขลุ่ยนั้นเศร้าจนหัวใจสั่น ราวกับเสียงชายผู้ยังรอคำตอบ จากหญิงคนหนึ่งที่จากไปนานแสนนาน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบึงโขงหลง ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าลึก ทางตอนเหนือของลุ่มน้ำโขง ผู้คนที่นั่นใช้ชีวิตเรียบง่าย ตามวิถีเดิม ปลูกข้าว ดำนา หาปลา และบูชาผีปู่ตา แห่งบึงใหญ่กลางหมู่บ้าน บึงนั้นชื่อว่า หนองคำ เป็นบึงน้ำใส ลึกจนไม่มีใครเคยเห็นก้นบึง และมีต้นชะโนดขึ้นเรียงราย รายรอบราวกับเสาแห่งวิมาน ผู้เฒ่ากล่าวว่า นั่นคือปากทางสู่เมืองบาดาล ถิ่นของพญานาคผู้ครองนที แต่ไม่มีใครเคยเห็น มีเพียงเสียงลึกลับ ในคืนเดือนเพ็ญที่จะดังแว่วขึ้นมาจากใต้ผืนน้ำเสมอ หญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน ชื่อว่า บัวแก้ว เธอมีความงามที่อ่อนโยน ราวแสงจันทร์ยามน้ำใส ผิวของนางขาวผ่อง ดวงตาละเมียดอ่อนหวาน และเสียงพูดของนางนุ่มดุจเสียงพิณ ทุกเช้า เมื่อแสงตะวันยังไม่เต็มขอบฟ้า นางจะออกไปเก็บดอกบัวป่าริมบึง แล้วร้องเพลงเบาๆคลอเสียงน้ำ เสียงของนางแผ่ว แต่แทรกซึมไปทั่ว ราวกับสายหมอก เสียงนั้นเหมือนเรียกเสียงที่หลับไหลใต้บึง ให้ตื่นขึ้นในแต่ละวัน จนคืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนเพ็ญ ฟ้าสว่างดั่งกลางวัน ดวงจันทร์ส่องผ่านหมอกลงบนผิวน้ำ เงาแสงระยิบ ราวเกล็ดทองคำ บัวแก้วนั่งริมบึง ร้องเพลงที่แม่เคยสอน ด้วยเสียงใสที่เปี่ยมความเหงา เธอไม่รู้เลยว่า ทุกถ้อยคำของบทเพลงนั้น ได้ไหลลงสู่ก้นบึง และปลุกใครบางคน ที่รอคอยมานานแสนนาน เสียงขลุ่ยแผ่วดังตอบรับ จากใต้ผืนน้ำ เสียงนั้นละเมียดละไม จนหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอมองลงไป เห็นเงาชายหนุ่มในชุดสีคราม นั่งเป่าขลุ่ยอยู่ใต้ผิวน้ำใสราวกระจก ใบหน้าของเขาสงบ ดวงตาสีทองเรืองในแสงจันทร์ ราวเกล็ดปลา ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นสบตา แล้วรอยยิ้มของเขาก็ทำให้สายน้ำรอบๆ สั่นระริกอย่างมีชีวิต เขาไม่ใช่มนุษย์ เขาคือเจ้ายศสวรรค์ โอรสแห่งพญาศรีสุทโธ เจ้านาคราชผู้ครองเมืองบาดาลใต้บึงนี้ เจ้ายศสวรรค์จำแลงกายขึ้นจากน้ำ แสงรอบตัวส่องประกายอ่อนๆ ราวละอองเกล็ดมุก เขาเอ่ยเสียงนุ่ม บัวแก้ว เจ้าเรียกข้าด้วยเสียงเพลงนี้มาหลายคืนแล้ว ข้าได้ฟังจากใต้บึงทุกค่ำคืน และหัวใจของข้าก็เริ่มเต้นตามทำนองของเจ้า บัวแก้วตกใจยกมือไหว้ ข้า ข้าไม่รู้เลยเจ้าค่ะ ว่าเสียงข้ารบกวนใคร หากข้าได้ทำให้ท่านรำคาญ ข้าขอขมา เจ้ายศวรรค์ยิ้ม มุมปากของเขาแผ่วลง เหมือนคลื่นยามสงบ ไม่เลย เสียงของเจ้าทำให้บึงนี้ ไม่เงียบเหงาอีกต่อไป จากวันนั้น ทั้งคู่พบกันทุกคืนเดือนเพ็ญ เจ้ายศวรรค์จะเป่าขลุ่ย ส่วนบัวแก้วจะร้องเพลง เสียงขลุ่ยกับเสียงร้อง ประสานกันงดงาม จนแม้แต่ดาวบนฟ้า ก็ดูจะหยุดนิ่งเพื่อฟัง เมื่อเสียงของทั้งคู่ดังขึ้น ดอกบัวในบึงจะบานพรึบพร้อมกัน ราวกับตอบรับความรักที่ก่อตัวใต้จันทร์และน้ำ คืนแล้วคืนเล่า ความผูกพันกลายเป็นความรักที่ลึกซึ้งกว่าผืนน้ำที่เขาอาศัยอยู่ เจ้ายศวรรค์มอบกำไลเงินสลักลายเกล็ดนาคให้นาง บอกว่า นี่คือสิ่งที่จะทำให้เจ้ารู้ว่าข้ายังอยู่กับเจ้า แม้โลกเราจะต่างกัน และในทุกครั้งที่เขากลับสู่บาดาล น้ำในบึงจะไหวเบาๆ เหมือนมือที่ลูบลาอย่างอ่อนโยน แต่ความสุขของสองโลกไม่ยืนนาน ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วว่า หญิงชาวบ้านชื่อบัวแก้ว หลงไหลผีบาดาล เจ้าเมืองได้ยินเข้าก็โกรธกริ้ว สั่งให้ทหารจับตัวนาง เพื่อทำพิธีขับไล่วิญญาณร้าย แต่ในคืนนั้นเอง เมื่อเสียงกลองดังจากวัด บัวแก้วหนีออกจากบ้าน วิ่งไปยังริมบึงกลางหมอก น้ำตาไหลไม่ขาด เธอร้องเรียกชื่อเขา เสียงดังระคนสะอื้น เจ้ายศวรรค์ เจ้าจงขึ้นมาเถิด ข้ากำลังจะถูกพราก สายน้ำพลันกระเพื่อมแรงขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าครึ้มอย่างไม่มีวี่แวว พายุหอบลมพัดต้นชะโนด จนเสียงใบเสียดกันดังกึก เจ้ายศวรรค์โผล่ขึ้นมาจากผืนน้ำ ในร่างนาคราชใหญ่โต เกล็ดสีทองแดงส่องประกายทั่วทั้งบึง ดวงตาของเขาเรืองแสงแดงฉาน แต่เต็มไปด้วยความโศก เขากล่าวเสียงสะเทือนพื้นดิน บัวแก้ว ข้ารักเจ้าเกินกว่าคำ แต่โลกของข้าไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์ หากเจ้าตายที่นี่ ข้าจะรับวิญญาณเจ้าลงไปอยู่กับข้าในเมืองบาดาล นางบัวแก้วน้ำตาไหล เธอส่ายหน้าเบาๆ และพูดช้าๆ ด้วยเสียงที่สั่น หากข้าอยู่ไม่ได้ในโลกเจ้า และเจ้าอยู่ไม่ได้ในโลกข้า งั้นเราจงอยู่ด้วยกันตรงกลางระหว่างฟ้าและดินนี่แหละ ว่าจบ เธอก้าวเท้าช้าๆ ลงสู่ผืนน้ำ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องเหมือนผ้าขาวคลุมร่าง เธอไม่หันกลับไปมองสิ่งใดอีก เจ้ายศวรรค์คำรามลั่น น้ำในบึงหมุนวนอย่างรุนแรง คลื่นสูงจนกลืนเสียงร้องของมนุษย์ที่มองจากฝั่ง เขาโอบร่างของหญิงไว้แน่น ในขณะที่ร่างเธอค่อยๆจมหายไป น้ำตาของนาคราชผสมน้ำบึงจนส่องแสงทองทั่วผืนน้ำ เขาสบถเสียงสะเทือน ตราบใดที่ข้ายังอยู่ ผืนน้ำนี้จะไม่แห้ง เพื่อให้คนทั้งโลกจำชื่อของเจ้า หลังคืนนั้น ฟ้าเหนือบึงโขงหลงสว่างจ้า เหมือนเปลวไฟลุกขึ้นจากผืนน้ำ คลื่นน้อยใหญ่สะท้อนแสงจนทั่ว ทั้งดอกบัวในบึงบานพร้อมกัน กลิ่นหอมปกคลุมไปทั้งหมู่บ้าน และไม่มีใครกล้าแตะต้องปลาในบึงนั้นอีกเลย กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี บึงหนองคำนั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นบึงโขงหลง ที่ผู้คนรู้จักทุกวันนี้ ทุกปีในคืนวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ด ผู้คนจะเห็นเปลวแสงสีเขียวอมทอง พุ่งขึ้นจากกลางบึงอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีเหตุผลทางโลก ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า นั่นคือเจ้ายศวรรค์ที่ยังคงส่งแสงไฟขึ้นมา ทักทายหญิงที่เขารัก และเตือนฟ้าให้รู้ว่า คำสาบานของเขายังไม่สิ้น เมื่อเสียงลมพัดผ่านยอดชะโนดในยามดึก หากใครเงี่ยหูฟังให้ดี จะได้ยินเสียงขลุ่ยเบาๆ คลอด้วยเสียงหญิงสาวร้องเพลง ทำนองเก่าๆที่ไม่มีใครรู้จัก เพลงนั้นหวาน เศร้า และอบอุ่น ราวกับโอบหัวใจไว้ในมือ ทุกคนเชื่อว่าเป็นเสียงของบัวแก้วและเจ้ายศวรรค์ที่ยังคงสื่อสารกันจากสองโลก บึงโขงหลงจึงไม่เคยแห้ง และน้ำในนั้นไม่เคยเปลี่ยนสี แม้ฟ้าแล้งจะรุนแรงเพียงใดก็ตาม เพราะคำสาบานของนาคราชผู้หนึ่ง กับหญิงมนุษย์ผู้หนึ่ง ยังคงก้องอยู่ในสายลม ใต้น้ำ และในหัวใจของทุกผู้คน แสงจันทร์ในคืนนี้ สะท้อนกับผืนน้ำอย่างแผ่วเบา เหมือนมือที่ลูบผิวโลกด้วยความอ่อนโยน เสียงขลุ่ยจากใต้บึงดังขึ้นช้าๆ เสียงนั้นเศร้าแต่สวยงามเหลือเกิน เหมือนความรักที่แม้ไม่อาจครองคู่ แต่ยังคงเต้นอยู่ในนิรันดร์ รักแท้ไม่จำเป็นต้องมีปลายทาง เพียงคำสาบานหนึ่งที่มั่นคงพอ ก็เพียงพอจะกลายเป็นสายน้ำที่ไม่มีวันเหือดหาย นี่คือตำนาน คำสาบานแห่งบึงโขงหลง เรื่องราวของหญิงที่กล้ารัก และชายที่กล้าสาบาน แม้โลกจะแบ่งเขาและเธอไว้คนละฟาก แต่หัวใจของพวกเขายังลอยอยู่เหนือผืนน้ำ ในทุกคืนเดือนเพ็ญ เมื่อแสงจันทร์แตะบึงโขงหลงอีกครั้ง เปลวไฟแห่งคำมั่นก็จะลุกขึ้น เพื่อย้ำกับฟ้าว่า รักนี้ยังไม่ดับสิ้น ในทุกตำนานมีทั้งรักที่สมหวัง และรักที่เหลือเพียงความทรงจำ แต่ไม่ว่ารักแบบใด ก็ล้วนงดงามในแบบของมัน หากวันนี้เรื่องราวที่ได้ฟังทำให้หัวใจคุณอ่อนโยนขึ้น อย่าลืมแบ่งความรู้สึกนี้ให้ใครสักคนได้ฟังเช่นกัน แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทต่อไป